First blood. You have defeated an enemy.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Ultimate. Onslaught. Enemy has been defeated.
H P is low. Back to base. Infinite Slayer has
You have defeated an enemy.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมวันนี้คอมเมนต์ Channel กันอีกเช่นเคยนะผมนะวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวสกินใหม่ของเจ้าเรียวมะนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นสกินที่แจกฟรีนั่นเองนะครับผมเพียงเพื่อเล่นกิจกรรมไม่ครบเนี่ยเก็บจิ๊กซอว์ให้ครบแล้วก็หมุนสุ่มสามครั้งนะผมนะมีโอกาสได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะถ้าเกิดว่าใครดวงดีนะเออ อ่ะก็ตรงนี้เปิดมาชนเลนกับชาร์ลอตก็ผมจิ้มไปหนึ่งที passive เก็บ first blood ชาร์ลอตไปได้โอ้โหยังเปิดคลิปไม่ทันเสร็จเลยนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมที่จะรับชมคลิปกันแล้วเนี่ยก็ไปติดตามรับชมกันในคลิปกันเลยครับผมอ่ะโอเคนะทุกคน <laughs> ช่วงนี้เนี่ยเปิด first blood ไวตลอดนะไม่เข้าใจ คนไทยติ่มกันเหรอครับยังไงเนี่ยจิ้มไปหนึ่งทีแล้วเขาโดดมาตรงนี้เพนแต่ว่าหลบแช่ไปได้ตรงนี้ต้อง skill หนึ่งออกมาก่อนหรือเปล่าไม่งั้นอาจจะแย่นะผมนะพยายามจะเอาเพนให้ได้นะตรงนี้แต่ว่ามีชาร์ลอตมาซ้อนรอเลี้ยวก็วิ่งตามอยู่ตรงนี้ต้องเสีย flick ออกมาครับผมนะรอเขาได้รับจะจิ้มจิ้มไปหนึ่งทีแล้วเขากด Purify วิ่งหนีไปได้ครับผมตรงนี้ก็รอไปได้แต่เพื่อนตามมาเก็บงานน่าจะได้หมดอยู่ตรงนี้นาคอสเก็บไปได้บอกเลยว่ายังไงก็ตายนะชาร์ลอตตรงนั้นนาคอสเนี่ยมัน skill ไกลนะเรียบร้อยครับผมสองศูนย์นาคอสเราตรงนี้เดินมาเจอเพนตี dark อยู่ ulti แล้วจิ้มแล้วก็ skill หนึ่งอัดหน้าไปหนึ่งทีเก็บ kill เพนไปได้ครับผมตรงนี้อาจจะมีอาการกระตุกเล็กน้อยนะช่วงนี้มือถือร้อนไวมาก iPhone หน้าแห่งความวิบัติของมือถือนะผมนะหรือไม่ก็มือถืออาจจะเก่าแหละเออใช้นานแล้วนะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ตรงนี้ก็หางงหาเงินก่อนนะช่วงนี้ติดเล่นเรียวม้ากับชาร์ลอตมากเป็นไรไม่รู้สองตัวนี้โคตรจะหล่อโคตรจะเท่นะครับเล่นเพราะตัวมันเก่งผิดฮะเล่นเพราะตัวมัน act <laughs> ถึงแม้ชาร์ลอตจะไม่ค่อยได้ act ก็เถอะนะอืม
Beware of the brush.
โอเคสไลด์เข้าไปพยายามจะกดเลนชาร์ลอตให้ได้มากที่สุด ulti แล้วตอนนี้เขา ulti สวนมาครับต้องวิ่งออกมาก่อนนะเราต้องเล่นแบบว่ารอ skill เรานิดนึงนะเรียวมะมันไม่ได้ skill แบบใช้งานอย่างต่อเนื่องอะไรขนาดนั้นโอ้โหแล้ววิ่งกันมาขนาดนี้พยายามจะวิ่งออกมาแต่ดีเหมือนที่เพนเขายังไม่สนใจเราฮะ โอเคก็รอดออกมาได้ตรงนี้ จริงๆเมื่อกี้คือโอกาสตายแบบว่า เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า จุดจุดจุดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ขอโทษหยอก <laughs> คือจริงเมื่อกี้โอกาสตายค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะแต่ว่าเพนเขา เหม่ออะไรก็ไม่รู้อยู่นะรอดเฉยเลย แล้วชาลอตเดินกวนตีนบอกแบบนี้บอกเลยว่า เดี๋ยวเรามีเรื่องกันนะผมเข้าไปจิ้มหนึ่งที
Your team has destroyed
โอเคตรงนี้ก็ตัดภาพมาตอนชาลอตเลือดเหลือตรงนี้เลยฮะเรามายืนล่อชาลอตก่อนนะให้เขาแบบว่าตายใจนะ เราจะชิงคีบเข้าไปละสองแล้ว ulti แล้วก็ยัดเข้าไปตรงนี้ติด Curse of Death ตายไปครับผม โอเคได้เหล่าป้อมฟรีๆบอกเลยว่าแบบนี้ได้ tower บนป้อมบนแบบฟรีๆมาเลยนะครับผม
Has destroyed a
เรียวมะเนี่ยเป็นตัวที่ดักพุ่มค่อนข้างเก่งนะแล้วผมมองว่ามันตัวมันตีป้อมไวในระดับหนึ่งเลยนะเรียวมะเนี่ย และตรงนี้เพนะเหมือนจะไม่รู้ว่ามีคนแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยนะจิ้มเข้าไปแบบนี้โคตรจะเจ็บเลยเพน รอดักบับแดงอ้าแล้วมาจริงฮะแอบส่งใจให้นิดๆแต่เธอนั้นช่างเฉยเมยเป็นไงล่ะ คุกกี้เสียงทายไปดิ โอเคตรงนี้ตัดภาพมาที่เลนล่างเพิ่งเคลียร์เลนเสร็จนะกลางเหมือนจะมีวิกฤตปรากฏการณ์อะไรสักอย่างแต่ว่าชาลอตเหมือนทำตัวเปรี้ยวตีนแบบนี้เข้าไปสไลด์หนึ่งที่สไลด์สองทีแล้ว ulti ยัดหน้าแบบนี้แล้วยืนมอบให้เลยครับผมชาลอต <laughs> เกมนี้เนี่ยโดนกระทำชำเราเหลือเกินนะชาลอตเขา เอลสุเดินมาจิ้ม ulti เข้าไปแต่ว่าโคตรจะเจ็บฮะพยายามจะวิ่งตามไปอยู่แต่ว่าเพื่อนมารับหน้าไว้ได้นะ พยายามเดินหาอยู่เผื่อเขา warp แถวนี้แต่ก็ไม่มีนะ ก็แค่เขินในการเก็บ creep ป่าไปก่อน จริงๆก็เห็น creep ยืนโง่ๆแบบนี้ก็เก็บไปให้หมดเลยนะเพื่อความรวยของตัวเราเอง แล้วก็เอฟเฟกต์ skin นี้เนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะเหมือนต้นฉบับจาก เอช โอ เค เลยนะครับทุกคนนะ ถ้าสังเกตเนี่ยเวลาเราใช้ skill หนึ่งมันจะมีเหมือนหมอกหรือควันอะไรสักอย่างนะพุ่งมาจากตัวด้วยนะเข้าไปจิ้มหนึ่งทีโคตรจะเจ็บฮะหนึ่งสี่เก้าหนึ่ง damage เลขสวยจัด โอเคก็ตัดภาพมาทางด้านของเลนบนครับผมตรงนี้ สไลด์เข้าไปจิ้มล้อเลี้ยวไปหนึ่งทีแต่ว่าเขา dash หลบออกมาได้ตรงนี้มีเพนบินไปดักหน้าแล้ว flicker ออกมาได้รอดนะผมแต่ว่าเอลสูยังซูมอยู่แล้วหัวแตกไป เกิดกันมาใหม่เมื่อกี้มึงกระสุนราชทานโอ้โหแต่เอลสูตัวนี้มึงผิวเกินไปหรือเปล่าและเหมือนไม่รอดฮะเอลสูเก็บ quad kill ไป เหลือจะเชื่อโดนเอลสูเก็บไปสองรอบแล้วบอกเลยว่าอย่าให้มีรอบที่สามอืม สไลด์เข้าไปจิ้มแล้ว ulti ตายไปผมเก็บแล้วไปได้ตรงนี้ ชิลจัดเลยฮะ พยายามวิ่งหาเหยื่ออยู่ ก็เดี๋ยวยืนดักคุ้มก่อนนะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่มันมีอะไรเข้ามา ไม่มีอะไรเข้ามาฮะแต่ว่าเราเดินมาหาเองตรงนี้แล้วเก็บแรดไปได้แต่รอเลี้ยวยังลำอยู่ต้องออกมาก่อนเดี๋ยวเขาระเบิด stack ใส่เราใต้ตรงนี้รอเลี้ยวยังลำอยู่แล้วจิ้มไปหนึ่งที ulti ยัดหน้าไปหนึ่งทีแต่ว่ามีชาลอตโดดเข้ามาแบบนี้ชาลอต ulti แต่ว่าเลือดเหลือน้อยเกินเหตุแล้วโดนสไลด์เก็บไปได้ตรงนี้เอลสูวิ่งยิงมาแล้วพยายามฉีกออกมาแล้วรอดไปได้ครับผมตรงนี้
Double kill. Defeated.
ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะถ้าเกิดว่าเจอเอลสูเนี่ยพยายามวิ่งฉีกเป็นในทิศทางที่เขาแบบคิดไม่ถึงนะทุกคนนะเออตอนนี้ก็ลาดนาคอสมาได้นะ เอลสุค่อนข้างที่จะเกิดเลยนะเป็นตัวปัญหาสำหรับเกมนี้แต่ก็นะผมนะ นักรบเพียงคนเดียวไม่อาจสู้ทั้งกองทัพได้ มีแต่ปีศาจเท่านั้นแหละที่ทำได้นะ ซึ่งเอลสุไม่ใช่ปีศาจนะผมนะปีศาจที่แท้จริงอ่ะ คือเรียวมาตัวนี้ไงหยอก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  <laughs> โอเคตรงนี้ยังไม่ได้ป้อมล่างนะแต่ว่าโบโบเราจัดให้แล้วนะได้ป้อมล่างมาตรงนี้ยืน warp อยู่อย่างสบายใจเฉิบแต่ว่าแลนเข้ามาไถคู่ไถ ulti ไถ ulti นะ โดนแลด ulti ไถเก็บไปได้เมื่อกี้เล่นประมาทเองและตรงนี้เอลสู flick ออกไปแล้ว โดนยัด ปากแทบไม่ทันนะทุกคนนะกลืนน้ำลายอยู่ <laughs> แต่ว่านั่นแหละฮะก็ไม่รอดนะขนาดเมื่อกี้จริงๆเขาควรจะตายเพราะเรานะ แล้วเพนวิ่งมาแบบนี้แต่ว่าเหมือนเห็นวงอะไรแบบๆแล้วโดดออกมาได้แล้ว ulti สวนเก็บเพนไปได้ครับผมบอกเลยว่ารีเฟกโคตรจะวัยรุ่นนะช็อตนี้โคตรจะหล่อโคตรจะเท่โคตรจะเกย์เลยโคตรจะหล่อโคตรจะเท่เฉยๆนะไม่มีเกย์นะ
Enemy has been defeated.
ตรงนี้เนี่ยรอเรียวพยายามจะ save ป้อมสุดชีวิตนะครับผม ตอนนี้เรารอยืนดักนะรอเขา blink มาแต่เขาไม่ยอมใช้ blink นิดโอเคเขา blink มาแล้วแบบนี้แต่ว่าเราแทงว่าเอาไปหมดเลยเลือดเหลือน้อยเกินเหตุต้องโดดออกมาก่อนแล้วตรงนี้เหมือนจะจบเลยหรือเปล่าครับผมนะ ก็จบกันไปได้นะสำหรับเกมนี้เนี่ย แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็ค่อนข้างตึงมือนะสำหรับเอลสูฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตอนนี้ที่มันง่ายเพราะแบบเหมือนป่าเขาเล่นหลุดๆได้แหละเออเล่นเวอร์ๆมึนๆแต่ต้นเกม ก็นั่นแหละฮะรับกรรมไปก็จะเป็นเรียวมาที่ได้ เอ็ม วี พี ไปนะผมนะ นี่โคตรหล่อโคตรเท่หมุนจุ๊บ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 แอปเปิลขาด เท่จริงแล้วก็จกแอปเปิลออกมาจากเสื้อนะฮะเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะเสื้อก็ไม่นูนแต่แอปเปิลออกมาได้ ตอนนี้อ่าเฮเลนออกนี่สี่ห้าเหรอเนี่ย report แป๊บแม่ง โอเคสกอร์ก็จะประมาณนี้เลยนะส่วนทางด้านของรายละเอียดเนี่ยเอ้ยไอเทมเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะผมนะรายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เอาละครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างแล้วนะสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของเจ้าเรียวมะที่ชื่อว่าอะไรเนี่ย Ailing Samurai น่าจะนะครับทุกคนนะถ้าไม่ผิดนะเออต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ามันผิดจริงๆนะ ก็นั่นแหละครับผมนะเอฟเฟกก็ตามที่เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปเลยนะก็เป็นสกินฟรีนะอย่าไปเอาอะไรมากแต่แค่นี้ก็เท่แล้วแหละมีเสียงพากย์ใหม่ ฉากเปิดตัวแบบใหม่นะเอฟเฟกสกิลแบบใหม่ มาในรูปแบบฟรีๆแบบนี้เนี่ยอย่าพลาดกันเลยนะผมนะเข้าไปเล่นกิจกรรมให้ได้นะครับผมนะก็ อ่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของคาเมลอตกันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคาเมลอตก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
I look like a bag of money I'm on. They wanna know what I'm on. Got it. Diamonds dancing on my neck. That is the vibe I'm on. Drip. Way too lit. Who gon' check? You can't tell me none.